สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันพิเศษค่ะ เป็นวันไหว้พระจันทร์ของจีนและก็เกาหลีค่ะ แล้วก็มีญี่ปุ่นด้วยค่ะ เราเริ่มกันที่ประวัติความเป็นมาก่อนเลยนะคะ เทศกาลไหว้พระจันทร์หรือจนเชียวเจ๋นะคะ เป็นชื่อเรียกของประเทศจีนนะคะ เป็นหนึ่งในเทศกาลที่สำคัญที่สุดในวัฒนธรรมของจีนค่ะ รองจากเทศกาลตรุษจีนเลยทีเดียวค่ะ โดยจะตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ตามปฏิทินจันทรคติของจีนค่ะ ซึ่งเป็นช่วงกลางฤดูใบไม้ร่วงที่พระจันทร์จะเต็มดวงและสว่างที่สุดค่ะ ต้นกำเนิดและความเป็นมาทางประวัติศาสตร์ เทศกาลไหว้พระจันทร์มีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนานกว่า 3,000 ปีเลยทีเดียวค่ะ เริ่มต้นจากพิธีบวงสรวงนะคะ ตามราชสำนักแล้วก็กิจกรรมทางการเกษตรค่ะ เริ่มต้นในยุคราชวงศ์โจวตะวันตกค่ะ มีการบันทึกถึงธรรมเนียมการบวงสรวงดวงจันทร์ของกษัตริย์ในฤดูใบไม้ร่วง เพื่อขอบคุณสำหรับการเก็บเกี่ยวพืชผลที่อุดมสมบูรณ์และเป็นการขอพรให้มีการเก็บเกี่ยวที่ดีในปีถัดไปค่ะ คำว่าจงเชียวปรากฏครั้งแรกในตำราโจวหลี่ แต่ในยุคนั้นยังไม่ได้มีเทศกาลเฉลิมฉลองอย่างชัดเจนค่ะ เริ่มเป็นที่นิยมในสมัยราชวงศ์ถังค่ะ ธรรมเนียมการชมจันทร์และการจัดงานเฉลิมฉลอง เริ่มเป็นที่นิยมแพร่หลายในหมู่ชนชั้นสูง ตามตำนานเล่าว่าจักรพรรดิถังสวนจงนะคะ ทรงมีดำริให้จัดพิธีเฉลิมฉลองเทศกาลไหว้พระจันทร์อย่างเป็นทางการค่ะ ทรงสถาปนาเป็นเทศกาลในราชวงศ์ซ่งเหนือในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 ค่ะ ได้ถูกกำหนดให้เป็นเทศกาลกลางฤดูใบไม้ร่วงอย่างเป็นทางการค่ะ นับตั้งแต่นั้นมาการไหว้พระจันทร์ก็เลยกลายเป็นประเพณีที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ สัญลักษณ์ของการรวมญาติในสมัยโบราณนะคะ ดวงจันทร์เต็มดวงที่มีลักษณะกลมเปรียบเสมือนความสมบูรณ์และการรวมญาติค่ะทำให้วันนี้เป็นโอกาสสำคัญที่สมาชิกในครอบครัวที่อยู่ห่างไกลจะกลับมารวมตัวกันเพื่อชมจันทร์และรับประทานอาหารร่วมกันค่ะ มีตำนานที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ ชื่อว่าฉางเอ๋อและโฮ่วอี้ค่ะ ตำนานที่เป็นที่รู้จักและเชื่อมโยงกับเทศกาลไหว้พระจันทร์มากที่สุดคือเรื่องราวของเทพธิดาฉางเอ๋อค่ะ เทพธิดาแห่งดวงจันทร์และโฮ่วอี้ นักยิงธนูผู้เก่งกาจค่ะ โฮ่วอี้ยิงดวงอาทิตย์ค่ะ ในอดีตมีดวงอาทิตย์ถึง 10 ดวงค่ะ ทำให้โลกเดือดร้อน โฮ่วอี้จึงใช้ธนูยิงดวงอาทิตย์ตกไป 9 ดวงค่ะ เหลือไว้เพียง 1 ดวงค่ะ 2 ยาวิเศษสู่สวรรค์ค่ะ ด้วยความดีความชอบของโฮ่วอี้นะคะ ได้รับยาอายุวัฒนะจากเทพเซียง ซึ่งเพียงพอสำหรับให้คนคนหนึ่งขึ้นไปเป็นอมตะบนสวรรค์ค่ะ ฉางเอ๋อเหาะสู่ดวงจันทร์ ฉางเอ๋อไม่อยากทิ้งสามีให้อยู่คนเดียวค่ะ หรือบางตำนานก็เล่าว่า นางจำเป็นต้องกลืนยาวิเศษนั้น เพื่อป้องกันไม่ให้คนชั่วมาขโมยไป เมื่อกลืนเข้าไปแล้ว นางก็ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า และเลือกดวงจันทร์เป็นที่พำนักค่ะ เพื่อที่จะได้อยู่ใกล้ชิดกับสามีค่ะ 4. การระลึกถึงค่ะ เมื่อโฮอี้รู้เรื่องก็เสียใจมาก ได้แต่แหงนมองหน้าดวงจันทร์และจัดโต๊ะบูชาด้วยเครื่องหอม ขนมเค้กและผลไม้ เพื่อรำลึกถึงภรรยา ชาวบ้านจึงยึดถือวันนี้เป็นวันไหว้ดวงจันทร์ เพื่อแสดงความเคารพต่อเทพธิดาฉางเอ๋อและขอพรให้ชีวิตอยู่เย็นเป็นสุขค่ะ ขนมไหว้พระจันทร์หรือว่ามูนเค้กนะคะ ขนมไหว้พระจันทร์เป็นสัญลักษณ์ที่ขาดไม่ได้ของเทศกาลนี้ค่ะ ความหมายนะคะ ขนมรูปทรงกลม สื่อถึงความกลมเกลียวและความอุดมสมบูรณ์พร้อมของครอบครัวค่ะ ตำนานในประวัติศาสตร์นะคะ นอกจากตำนานของฉางเอ๋อแล้ว ยังมีเรื่องเล่าในสมัยราชวงศ์หยวน ที่ชาวจีนฮั่นใช้ขนมไหว้พระจันทร์เป็นสื่อลับในการส่งข้อความนักแนะต่อก่อกบฏค่ะ เพื่อขับไล่ชาวมองโกลที่เข้ามาปกครองแผ่นดินทำให้ขนมไหว้พระจันทร์มีความหมายถึงชัยชนะและการกอบกู้แผ่นดินด้วยค่ะ ปัจจุบันนี้เทศกาลไหว้พระจันทร์จึงเป็นโอกาสสำคัญที่ผู้คนจะมอบขนมไหว้พระจันทร์ให้แก่กัน เพื่ออวยพรและแสดงความรักความผูกพันในครอบครัวนั่นเองค่ะ